นี่ไงป๊อก <laughs> ได้ สำเร็จแล้ว ได้สักที <laughs> นี่ไงไซส์ไซส์ทำลายเหยื่ออาจารย์เนี่ยไซส์เนี่ยเยอะ
ไม่ออกสีแล้วอ่ะ
เนี่ยนี่ชะโดเป็นอย่างงี้นะ
นี
ชะโดเป็นอย่างงี้นะอาจารย์
่
เนี่ยดูไว้ดูไว้
เฮ้ยทะลุเลย
ยังไง ยังไงต้องส่งเดี๋ยวไปดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปเนี่ย ผู้แพ้มันจะเป็นต้องตายครับ เจอกันห้าโลนะ เรียบร้อยบ๊ายบาย